สวัสดีค่ะ วันนี้จินตคณิต 303 นะคะ เล่มสีชมพู ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 20 นะคะ หน้า 20 จะทำคอลัมน์ B นะคะ คอลัมน์ B ไปพร้อมๆกัน นะคะ ดูโจทย์ข้อที่ B1 นะ 84 87 46 52 30 91 นะคะ 84 มี 8 กับ 4 87 มี 8 กับ 7 8 ไม่ได้ลบ 2 เพิ่ม 10 นะคะ 7 ไม่ได้ลบ 3 เพิ่ม 10 46 มี 4 กับ 6 4 ไม่ได้ลบ 6 เพิ่ม 10 นะคะ 6 มี 5 กับ 1 รวบ 52 มี 5 กับ 2 นะคะ อ่านโจทย์ให้เร็ว 30 มี 3 กับ 0 91 มี 9 กับ 1 9 ไม่ได้ลบ 1 เพิ่ม 10 นะคะ 1 ไม่ได้ลบ 9 เพิ่ม 10 ได้คำตอบ 390 นะคะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ 32 70 ลบ 63 48 ลบ 19 52 32 มี 3 กับ 2 70 มี 7 กับ 0 7 ไม่ได้ลบ 3 เพิ่ม 10 0 ลบ 63 ลบ 6 กับ 3 ลบ 6 ไม่ได้ลบ 10 เพิ่ม 4 ลบ 3 ไม่ได้ลบ 10 เพิ่ม 7 นะคะ 48 มี 4 กับ 8 4 ไม่ได้บวก 5 ลบ 1 8 ไม่ได้ลบ 2 เพิ่ม 10 ลบ 19 ลบ 1 กับ 9 ลบ 9 ไม่ได้ลบ 10 เพิ่ม 1 52 มี 5 กับ 2 5 ไม่ได้ลบ 5 เพิ่ม 10 2 ไม่ได้ลบ 8 เพิ่ม 10 นะคะ ได้คำตอบ 120 นะคะ เคลียร์ ต่อไปข้อ 3 อ่านโจทย์ 18 43 70 95 28 16 18 มี 1 กับ 8 43 มี 4 กับ 3 4 ไม่ได้บวก 5 ลบ 1 3 ไม่ได้ลบ 7 เพิ่ม 10 นะคะ 70 มี 7 กับ 0 7 ไม่ได้บวก 2 ลบ 5 เพิ่ม 10 0 95 มี 9 กับ 5 9 ไม่ได้ลบ 1 เพิ่ม 10 5 ปัดลง 28 มี 2 กับ 8 8 ไม่ได้บวก 3 ลบ 5 เพิ่ม 10 ไม่ได้บวก 5 ลบ 4 ค่ะ 16 มี 1 กับ 6 6 ไม่ได้ลบ 4 เพิ่ม 10 ได้คำตอบ 1 โทษค่ะ 270 ต่อไปข้อ 4 นะคะ52 78ลบ62 50ลบ19 43 52มี5กับ2 78มี7กับ8 7ไม่ได้บวก2ลบ5เพิ่ม10 8ไม่ได้ลบ2เพิ่ม10ลบ62ลบ6กับ2ลบ6ไม่ได้ลบ10บวก5ลบ1นะคะลบ2ไม่ได้ลบ10เพิ่ม8 50มี5กับ0 5ไม่ได้ลบ5เพิ่ม10 0ลบ19ลบ1กับ9ลบ9ไม่ได้ลบ10เพิ่ม1ลบ10ได้ไหมคะ ต้องลบ10ในหลักร้อยนะแล้วมาเพิ่ม1ในหลักหน่วยได้คำตอบ โทษค่ะเหลืออีกตัวหนึ่ง43มี4กับ3 4ไม่ได้ลบ6เพิ่ม10 3ไม่ได้ลบ7เพิ่ม10ได้คำตอบ1 4 2มีสูตรทุกบรรทัดเลยนะคะต้องระมัดระวัง ต่อไปข้อ5 76 90 47 36 21 58ไม่มีเครื่องหมายลบเลย76มี7กับ6 90มี9กับ0 9ไม่ได้ลบ1เพิ่ม10 0 47มี4กับ7 4ไม่ได้ลบ6เพิ่ม10 7ไม่ได้บวก2ลบ5เพิ่ม10 36มี3กับ6โดยตรง21มี2กับ1 2ไม่ได้บวก5ลบ3 1ไม่ได้ลบ9เพิ่ม10 58มี5กับ8 5ไม่ได้ลบ5เพิ่ม10 8มี5กับ3รวบได้คำตอบ3 2 8 38 64ลบ31 25ลบ70 98 38มี3กับ8 64มี6กับ4 4ไม่ได้ลบ6เพิ่ม10ไม่ได้ลบ9เพิ่ม10ในหลักร้อย ลบ31ลบ3กับ1ลบ3ไม่ได้ลบ10เพิ่ม7นะคะลบ1ปัดลง1เมตรนะ25มี2กับ5ลบ70ลบ7กับ0 98มี9กับ8 9ไม่ได้ลบ1เพิ่ม10 8ไม่ได้บวก3ลบ5เพิ่ม10ได้เท่าไหร่คะ1 2 4นะ ต่อไปข้อ 7นะคะ57 58 90 61 34 72 57มี5กับ7 58มี5กับ8 5ไม่ได้ลบ5เพิ่ม10 8ไม่ได้ลบ2เพิ่ม10 90มี9กับ0 9ไม่ได้ลบ1เพิ่ม10 0นะคะ61มี6กับ1โดยตรง 34 มี 3 กับ 4 4 ไม่ได้ลบ 6 เพิ่ม 10 ไม่ได้ลบ 9 เพิ่ม 10 ในหลักร้อย 72 มี 7 กับ 2 โดยตรงเลยได้เท่าไหร่คะคำตอบ 372 นะ ต่อไปข้อ 8 58 23 ลบ 65 94 ลบ 70 18 58 มี 5 กับ 8 23 มี 2 กับ 3 3 ไม่ได้ลบ 7 เพิ่ม 10 ลบ 65 ลบ 6 กับ 5 ลบ 5 ไม่ได้ลบ 10 เพิ่ม 5 94 มี 9 กับ 4 9 ไม่ได้ลบ 1 เพิ่ม 10 4 ไม่ได้ลบ 6 เพิ่ม 10 ค่ะ ลบ 70 ลบ 7 กับ 0 ลบ 7 ไม่ได้ลบ 10 เพิ่ม 3 0 ต่อไป 18 มี 1 กับ 8 1 ไม่ได้บวก 5 ลบ 4 8 มี 5 กับ 3 รวบ ได้คำตอบ 58 มี 5 กับ 8 ต่อไปข้อ 9 แล้วนะคะ 53 16 71 60 24 98 53 มี 5 กับ 3 16 มี 1 กับ 6 รวบ 71 มี 7 กับ 1 7 ไม่ได้บวก 2 ลบ 5 เพิ่ม 10 1 ไม่ได้ลบ 9 เพิ่ม 10 นะคะ 60 มี 6 กับ 0 6 ไม่ได้ลบ 4 เพิ่ม 10 0 24 มี 2 กับ 4 โดยตรงเลย 98 มี 9 กับ 8 9 ไม่ได้ลบ 1 เพิ่ม 10 8 ไม่ได้ลบ 2 เพิ่ม 10 ได้คำตอบ 322 ค่ะ ดีดให้ไว เขียนให้เร็ว 322 เคลียร์ ต่อไปข้อ 10 36 18 ลบ 29 53 ลบ 64 70 36 มี 3 กับ 6 18 มี 1 กับ 8 8 ไม่ได้บวก 3 ลบ 5 เพิ่ม 10 ไม่ได้บวก 5 ลบ 4 นะคะ ลบ 29 ลบ 2 กับ 9 ลบ 2 ไม่ได้บวก 3 ลบ 5 ลบ 9 ไม่ได้ลบ 10 บวก 5 ลบ 4 นะคะ 53 มี 5 กับ 3 โดยตรง ลบ 64 ลบ 6 กับ 4 ลบ 4 ไม่ได้ บวก 1 ลบ 5 นะคะ 70 มี 7 กับ 0 ได้คำตอบ 84 มี 8 กับ 4 นะคะ เสร็จแล้ว 1 คอลัมน์ คอลัมน์ B นะคะ ที่เหลือคอลัมน์ A 1-10 ลงมือทำเลยค่ะ แล้วส่งคำตอบมาให้คุณครูเช็คนะคะ สวัสดีค่ะ